สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับทรง twoblock comma อีกแล้วนะครับผมนายแบบสุดหล่ออีกแล้วนะวันนี้ ผมยาวมาเลยนะครับ ตัดทรง mullet ไปให้นะล่าสุด นี่ก่อนอื่นเราก็มาแบ่งผมก่อนเลยแบ่งเนียนๆเลยนะครับผมจากนั้นใช้เบอร์ 2 เปิดนะครับ เปิดรอบหัวเลย ไถเผินขึ้นนะครับ นี่รอบหัวเลย จากนั้นใช้หวีใหญ่มาเก็บขอบนะครับ เก็บฉากนะสร้างฉาก เก็บจอนนิดหน่อยนะครับ ใช้หวีเหมือนเดิม แล้วก็กันขอบครับผม กันไม่ลึกเหมือนเดิมนะ นี่ฉีดน้ำแล้วฉีดด้วยซีออยนะครับ แล้วก็มาเก็บจุดทุยนิดนึง หัวนี้เนี่ยด้านบนลูกค้าอยากไว้ความยาวเท่าเดิมเลยนะครับ ผมก็จะมาไล่ช่อแค่ด้านบนนะ ให้ผมตกลงมาแล้วมันไล่ปลายตกลงมาสวยนะครับ ไม่ยาวทื่อนะ ถ้ามันจะเป็นหัวเห็ดนะครับผม ฟันปลาไล่นิดนึง dip point นิดหน่อยนะครับผมรอบๆ เพื่อความผิวนะครับผม โอเค หลังจากเราเซตแล้วไดร์แล้วเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมหล่อเท่เลย นี่ จุดทุยสวยๆนะครับผม ผมผิวๆนะ โอเค ท่านใดสนใจตัดดัดทำสีร้านเรายินดีให้บริการนะครับผมอยากได้แบบไหนหรืออยากให้ออกแบบเป็นยังไง ปรึกษาช่างได้นะครับผม add ไลน์กันมาจองคิวกันได้เลย ขอบคุณครับ